ผมร้อยตรีเสกสรรพิเพชรเป็นนายทหารเวรกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่13ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการนี้ครับ
กิจชัย สิบเอกจิรายุ ซึ่งทั้ง 4 นายระดับนายสิบจบร่มจู่โจมเว้น สิบเอกจิรายุจบจู่โจมอย่างเดียวครับส่วนที่เหลือเป็นกำลังพลนายสิบที่ จบมาแล้ว 2 ปีครับทำการตรวจสอบ ตามระยะเวลา 120 ชั่วโมงหรือ 5 วันในพื้นที่ฝึกรบในป่าของโมลคูครับ
เพราะตรงนี้มันเป็นคะแนนนักร้องเราจะต้องแสดงออกถึงความดึงดันความตั้งใจไม่ดื้อรั้นต่อคณะกรรมการนะครับ
กับผมร้อยตรีชลิผลดี หัวหน้าชุดปฏิบัติการ ได้นำชุดปฏิบัติการหน่วยทหารเล็กกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่13มารอรับการตรวจเยี่ยมเตรียมการฝึกชุดปฏิบัติการหน่วยทหารเล็กมีจำนวนยอด 12 นาย ครับ
นักรบไทย
พลแสงเรียบร้อยลำเรียบร้อย เรียบ เอา
ด้วยมั่นใจ มิให้ภัยรีรอง แดนอีสานถิ่นฐานข้า ขอตั้งใจว่าข้าจะปกป้อง คนรอสามนามนี้ต้องกึกก้อง ทั่วทั้งกองทัพบกของไทย
ผู้สนาม ชุดปฐมพยาบาล ชุดปฐมพยาบาล การเกณฑ์ ไปเข้ามา
หน่วยทหารขนาดเล็กกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่3ที่รักทุกคน วันนี้ผู้จัดการและคณะ ก็ขอขอบใจพวกเราที่ได้ตั้งใจ ทุ่ม มุ่งมั่นและก็ทุ่มเทเสียสละ เข้าตามการฝึกการทำหน้าที่ของทหารอาชีพอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยขอให้พวกเราได้มีความภาคภูมิใจ ในภารกิจที่ได้รับมอบ ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอให้พวกเราได้มีการรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เกียรติทหารนั้นยิ่ง
ร่างกาย เด็กสร้าง
รับทราบครับ
ไอตัว ความรู้ที่ไม่ได้โดน อันนี้
จากไว้สูงส่ง ดังไตรรงค์มันคง
สำหรับการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการ ผู้เข้ารับการทดสอบจะเข้าประจำจุด พร้อมกับอาวุธประจำกายที่ใช้ สำหรับการเริ่มทำการทดสอบเมื่อกรรมการเห็นผู้กำหนด
ฟัง
เราเจนจบหมดสิ้น
ไปเคลื่อนที่เร็วๆดูทางลง
สายเลือดนักรบไทย แม้ ยามสงบ เราพร้อมรบไม่เคยหวั่นไหว เพื่อพิทักษ์ชาติศาสตร์และกษัตริย์ไทย
ผ่านการทดสอบ
ด้วยมั่นใจ มิให้ภัยรีครอง แดนอีสานถิ่นฐานข้า ขอตั้งใจว่าข้าจะปกป้อง พลรอสามนามนี้ต้อง